หาอะไรคุณเมียฮะ
หาเมสนะดิเธอควรจะช่วยเขาหาเมสนะ
เอา เดี๋ยว
ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยจะอัดทำไมก็ไม่รู้ช่วยเขาหาแมสนิดนึง
เออมันอยู่แถวนี้แหละ โอ้ลงทุนขนาดนั้นให้เหรอแม้อันเดียว
ถ้ามันมีมันก็มีแล้วดิคิวหรือว่าเขาทำร่วงตอนเขาไปเข้าห้องน้ำวะ
เออสงสัยต้องเดินกลับไปเอาแล้วแหละ
คิวช่วยเขาหาแมสหน่อย
อยู่ในเก๊อยู่ในเก๊มีเยอะแยะ
มันไม่มีเดี๋ยวของมันจะหล่นออกอีกเนี่ยตัวเองมีแมสกี่อันอ่ะ
น่ะ มีแม้อันเดียวเขาไม่มีอันเดียว
อุ้ยขอยืมหน่อยได้เปล่า
ไม่ได้
โอ้ยคิว
จะยืมได้ยังไง
โอ้ยมีแต่ผ้าอนามัยสมมติว่าเอาผ้าอนามัย
เออเนี่ยใช้ผ้าอนามัยปิดก็ได้เออ
มันก็ไม่ดีอีกคิว ช่วยเขาหาแมสก่อนได้ไหม
มันไม่มีเอาจะมายุ่งกับอะไรเขาเนี่ย
อ่ะ โอ๊ยงั้นไม่ต้องไปแล้ว
เอออยู่ตรงคางไง อยู่ตรงคางเอง เออ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกให้เขาเสียเวลาหาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอา หาอะไรคุณเมียฮะ
หาแมสนะดิเธอควรจะช่วยเขาหาแมสนะ
เอา เดี๋ยว
ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยจะอัดทำไมก็ไม่รู้ช่วยเขาหาแมสนิดนึง
เออมันอยู่แถวนี้แหละ โอ้ลงทุนขนาดนั้นให้เหรอแม้อันเดียว
ถ้ามันมีมันก็มีแล้วดิคิวหรือว่าเขาทำร่วงตอนเขาไปเข้าห้องน้ำวะ
เออสงสัยต้องเดินกลับไปเอาแล้วแหละ
คิวช่วยเขาหาแมสหน่อย
อยู่ในเก๊อยู่ในเก๊มีเยอะแยะ
มันไม่มีเดี๋ยวของมันจะหล่นออกอีกเนี่ยตัวเองมีแมสกี่อันอ่ะ
น่ะ มีแม้อันเดียวเขาไม่มีอันเดียว
อุ้ยขอยืมหน่อยได้เปล่า
ไม่ได้
โอ้ยคิว
จะยืมได้ยังไง
โอ้ยมีแต่ผ้าอนามัยสมมติว่าเอาผ้าอนามัย
เออเนี่ยใช้ผ้าอนามัยปิดก็ได้เออ
มันก็ไม่ดีอีกคิว ช่วยเขาหาแมสก่อนได้ไหม
มันไม่มีเอาจะมายุ่งกับอะไรเขาเนี่ย
อ่ะ โอ๊ยงั้นไม่ต้องไปแล้ว
เอออยู่ตรงคางไง อยู่ตรงคางเอง เออ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกให้เขาเสียเวลาหาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอา